เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ
อ้าวคุณออม มีอะไรหรือเปล่าครับ
แหมคุณเดียวทำงานเสร็จไวแบบนี้นัดใครไว้หรือเปล่าคะเนี่ย
พอดีวันนี้ผมมีเดทนะครับ
อ๋อ ถึงว่าล่ะทำไมคุณเดี่ยวดูรีบ
แล้วนี่ตกลงคุณมีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ๆ มีค่ะ พอดีลูกค้าเพิ่งส่งเอกสารมาเพิ่ม ออมเลยเอามาให้คุณเดี่ยวเซ็นค่ะ
ได้ครับคุณออม วางไว้ได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อ คุณเดี่ยวคะ มีผู้หญิงสองคนมารอคุณเดี่ยวสักพักแล้วค่ะ เห็นว่าชื่อคุณบีมกับคุณวา
อ๋อ นั่นเลยครับ คนที่ผมจะไปเดทด้วย เธอน่าจะมากับเพื่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้างั้นผมฝากคุณออมแจ้งคนขับรถให้พาเขาสองคนไปรอที่ร้านอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ฝากบอกคุณบีมด้วยว่า ถ้าผมเคลียร์งานเสร็จผมจะรีบตามไป
ได้ค่ะคุณเดี่ยว
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย นี่ก็นานแล้วนะ
ใจเย็นๆสิแก เขาคงจะยุ่งอยู่มั้ง
นี่ถ้าไม่เห็นว่ารวยนะ ฉันไม่เสียเวลานั่งรอแบบนี้หรอก
เอานะแก เดี๋ยวเขาก็มา
คุณบีมคะ คุณเดี่ยวฝากมาบอกว่า ให้คุณบีมกับคุณวาไปรอที่ร้านอาหารได้เลยค่ะ คุณเดี่ยวจองร้านไว้แล้ว ถ้าคุณเดี่ยวเสร็จงานแล้วจะรีบตามไปค่ะ
อืม โอเค
แล้วก็คนขับรถของคุณเดี่ยวรออยู่ที่หน้าบริษัทแล้วนะคะ งั้นออมขอตัวก่อนนะคะ
หุยบีม พนักงานเรียกแฟนแกว่าคุณเดี่ยวเลยอะ
แสดงว่าถ้าไม่เป็นผู้จัดการ
ก็ต้องเป็นท่านประธานของที่นี่แน่เลย
ก็คงงั้นแหละแก
หุยฉาต้องทำบุญวัดไหนเนี่ย ถึงจะได้เจอผู้ชายแบบนี้บ้าง
พอเลยพอเลย รีบไปได้แล้ว ไว้ไปเมาต่อที่ร้าน
ที่กีอย่าปล่อยผู้ชายคนนี้หลุดมือนะ
โอ๊ยไม่มีทาง
โหบีม แฟนแกมีคนขับรถส่วนตัวด้วยอะแกไม่รู้จริงๆหรอว่าแฟนแกตำแหน่งอะไร
ฉันก็ไม่รู้หรอก รู้แค่ว่าเขาทำงานหนักมาก และที่สำคัญ ฉันดูจากโปรไฟล์ก็น่าจะรวยมากด้วย สงสัยคงจะเป็นผู้จัดการละมั้ง
แล้วนี่แกเจอเขาที่ไหน คุยกันนานหรือยัง
ก็แอปหาคู่ทั่วไปนั่นแหละ คุยกันประมาณสองอาทิตย์ได้ เขาก็ชวนฉันมาเดทแล้ว
หุย แค่เล่นแอปหาคู่ก็เจอคนรวยแบบนี้แล้วเหรอ ฉันหาแฟนมาตั้งนานยังไม่เจอแบบนี้เลย
เอาหน่าว่าแกก็ต้องทำใจหน่อยก็เพื่อนสวยอะนะ
จ้าแม่คนสวย นี่มันก็นานแล้วนะบีม เมื่อไหร่คุณเดี่ยวของแกจะมาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยจะงานยุ่งจริงๆ
แกแน่ใจนะ ว่าเขาไม่ได้เทแก แล้วหนีไปเดทกับคนอื่นน่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกคนอย่างฉันไม่โดนเทแน่นอนเพราะฉันทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็ฉลาดด้วยผู้หญิงแบบฉันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วย่ะ
จ้าเพื่อน ถ้าผู้ชายคนไหนทิ้งแก ก็คงจะโง่มากแน่ๆ
ขอโทษที่ให้รอนะครับ
คนเดียว
คุณเดียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พอดีผมเพิ่งเคลียร์งานเสร็จนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะฉันนั่งก่อนค่ะ
แล้วนี่พวกคุณสั่งอาหารกันหรือยังครับ
ยังเลยค่ะก็บีมไม่รู้ว่าคุณเดี่ยวชอบทานอะไรนี่คะบีมก็เลยยังไม่อยากรีบสั่งนะคะ
โถคุณบีม แบบนี้ก็หิวแย่สิครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณเดี่ยวเรื่องแค่นี้เอง
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเรียกเด็กเสิร์ฟเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา
ได้ค่ะ
ขอโทษนะครับ สั่งอาหารหน่อยครับ
อ่ะบีม
อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะคุณเดี่ยวอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ คุณบีมสั่งตามใจได้เลยครับ
งั้นเอาอันนี้ละกันเอ๊ะหรือว่าจะเอาอันนี้ดี
อ้าวแล้วคุณเดี่ยวไม่สั่งเหรอคะ หรือว่าไม่หิว ทำไมต้องเกรงแบบนั้นล่ะคะ
เออ
นั่นน่ะสิคะทำตัวตามสบายเถอะค่ะเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นด้วย
ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่สั่งอาหารที่ชอบไว้ล่วงหน้าแล้ว ตรงนี้พวกคุณสั่งกันเต็มที่เลยนะครับ
อ๋อโอเคค่ะอุ้ยน่าทานจังเลยอ่ะของแกก็น่าอร่อยอ่ะว่ะ
พวกคุณสองคนทานกันก่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอผม
งั้นวาไม่เกรงใจแล้วนะคะ หืม
เป็นไงบ้างครับ อาหารร้านนี้อร่อยถูกปากไหม
อร่อยมากๆเลยค่ะคุณเดียว
แล้วคุณบีมล่ะครับ
อร่อยค่ะ
ถ้าไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้เลยนะครับ มื้อนี้ผมเลี้ยงเอง
โห คุณเดี่ยวนี่ใจดีจังเลยนะคะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
แล้วนี่คุณเดียวสั่งอะไรมาทานเหรอคะ
อ๋อ ของผมเป็น
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ไงครับคุณบีม อาหารที่ผมชอบ คุณบีมลองชิมดูไหมครับเดี๋ยวผมตักให้ ฝีมือพ่อครัวคนนี้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ลองดูนะครับ
นี่คุณเดียว มีไม่กินของอะไรแบบนี้หรอกนะ อีเหม็นก็เหม็น กินเข้าไปได้ยังไง
ใจเย็นก่อนนะครับคุณบีม ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมแค่
คุณแกล้งเพื่อนฉันเหรอคะคนเดียว
ไม่ใช่นะครับคุณวา ผมไม่ได้แกล้ง แต่ว่าส้มตำเป็นอาหารที่ผมชอบจริงๆ ถ้าคุณบีมไม่ชอบ ก็พูดกันดีๆก็ได้นี่ครับ
อาหารเหรอ ของพวกนี้มันไม่ได้เรียกว่าอาหารหรอก มันเรียกว่าขยะ
บีม
ไหนบอกว่าแฟนแกเป็นผู้จัดการเงินเดือนเยอะไง แล้วนี่มันอะไรกัน ขนาดแค่กินข้าว ยังต้องสั่งขยะพวกนี้มากินกับอาหารแพงๆ นี่มันนักต้มตุ๋นชัด
ฉันก็ว่างั้นแหละ ผู้จัดการภาษาอะไร
ฮะ ผู้จัดการ ใครบอกคุณว่าผมเป็นผู้จัดการ ผมไม่เคยพูดเลยนะ
ๆแล้วแกเป็นใครคะ
หรือว่า แกเป็นแค่พนักงานธรรมดาหรือแอบอ้างว่าตัวเองรวย หืม ถึงว่า แกไม่เคยบอกว่าทำงานตำแหน่งอะไร
พนักงานกระจอกกระจอกอย่างแกอย่าหวังว่าจะได้คบกับเพื่อนฉันเลย
เอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกัน ที่ทำให้พวกคุณเสียเวลา อาหารมื้อนี้เดี๋ยวผมจ่ายเอง ผมขอตัวนะครับ
ไป ไปไหนก็ไปเลย ฉันก็ไม่อยากเสียเวลากับแกเหมือนกัน
คิดว่าจะรวยที่ไหนได้ รวยแต่เปลือก
ท่านประธานคะ
คุณออม
ท่านประธาน
ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะนะคะ พอดีมีเอกสารด่วนต้องให้ท่านประธานเซ็นค่ะ
ได้ครับคุณออม
เออเออ เมื่อกี้คุณเรียกคุณเดี่ยวว่าอะไรนะคะ
ก็ท่านประธานไงคะ คุณเดี่ยวเขาเป็นประธานบริษัท แอล เค ที ค่ะ
ฮะ ประธานบริษัท สวยแล้วบีม
ใช่ค่ะ ท่านประธานคะ งั้นออมขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ไหนแกบอกว่าเป็นแค่ผู้จัดการไง
ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าเขาเป็นถึงประธานบริษัท คนเดียวคะ เออ เมื่อกี้บีมกับวาแค่หยอกเล่นกันนะคะ อย่าถือสาพวกเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะคุณเดียว อ๋อ พวกเราแค่อยากจะทดสอบคุณเฉยๆนะคะ ไม่ได้คิดจะดูถูกคุณจริงๆ
ใช่ค่ะคุณเดียว อย่าโกรธพวกเราเลยนะคะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้ว เรามาทานอาหารกันต่อดีกว่าค่ะ บีมเขาชอบส้มตำมากมากเลยนะคะคุณเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะของโปรดของบีมเลยค่ะ
พอเถอะครับ ไม่ต้องมาแกล้งพูดหรอก ในเมื่อการเดทครั้งนี้ มันทำให้ผมเห็นแล้วว่า แค่เรื่องอาหารที่ผมชอบ คุณยังรังเกียจยังดูถูกผม แล้วถ้าคบกันไป อนาคตก็คงไม่ต่างกัน ผมจะบอกอะไรให้นะ อาหารทุกอย่างมันมีคุณค่าของมัน ส้มตำมันก็มีคุณค่าของมัน หัดมองโลกภายนอกซะบ้างนะครับ ผมขอตัว
คุณเดียว คุณเดียวคะ คุณเดียวบีมขอโทษค่ะ คุณเดียวอย่าเพิ่งไปค่ะ บีมเสียดายอะแก
ฉันก็เสียดายอุตส่าห์จะได้เป็นหนูต้องถังข้าวสารแล้วเชียว ไม่น่าเลยเรา
พี่เดี่ยวจะต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆสุขสันต์วันเกิดค่ะพี่เดี่ยว
ฝน คุณออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ ฝน
พี่เดี่ยวทำไมพี่เดี่ยวทำแบบนี้ หนูทำอะไรผิดอ่ะ
ฝน คุณใจเย็นๆก่อนสิ คุณบีมเขาเป็นลูกค้า ที่ผมทำทั้งหมดก็เพื่ออนาคตบริษัทคุณนะ เพื่อความก้าวหน้าของบริษัทคุณไง
ใช่ คุณฝนก็อย่าคิดมากเลยนะ ฉันเป็นถึงลูกค้า วี ไอ พี ของบริษัทคุณนะ คุณก็ต้องดูแลฉันให้ดีหน่อยสิ โดยเฉพาะคุณเดี่ยว วันนี้เขาทำให้ฉันพอใจมากเลยแหละ
พี่เดียวนะพี่เดียว คืนนี้ไม่ว่างนะ คุยงานกับบีม ฮัลโหลพี่เดียว
ฮัลโหล คุณฝนเหรอคะ คุณเดี่ยวอาบน้ำอยู่ค่ะ เราเพิ่งคุยงานกันเสร็จ
คุยงาน คุยอะไรที่ไหน
โธ่ถ้าบีมบอกไป คุณฝนจะรับได้เหรอคะ
บอกมา
อยู่ที่โรงแรมค่ะ แต่เผอิญโรงแรมมันแพง เราก็เลยต้องอยู่ห้องเดียวกัน คุณฝนจะให้บีมเปิดกล้องไหมคะ เดี๋ยวถ้าคุณเดี่ยวออกมาจากห้องน้ำ เราจะคุยงานกันอีกรอบนึง เผื่อว่าคุณฝนจะอยากดู นี่คุณเดียว ถ้าเรายึดบริษัทนี้ได้ บีมก็จะเอาผู้ถือหุ้นมาซื้อ ทีนี้เราสองคนก็จะได้ดูแลบริษัทนี้ ดีไหม
จะทำยังไงล่ะ ฝนก็ยังอยู่ เขาเป็นเจ้าของบริษัทนะ
ไม่เห็นยากเลย คุณก็แค่หาทางให้มันเซ็นมอบอำนาจให้คุณสิ เดี๋ยวที่เหลือ ฉันจัดการเอง
แต่นี่มันก็ตั้งสามวันแล้วนะ ที่ฝนหายตัวไป ติดต่อก็ไม่ได้ คอนโดก็ล็อก
ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ ให้มันหายไปชั่วนิรันดร์เลยยิ่งดี
ฝน คุณหายไปไหนมา
พอดีฉันลืมบอกไปนะคะ ว่าฉันจะไปต่างจังหวัดเพื่อคลายสมอง เพราะเรื่องบางเรื่องมันสกปรกเกินกว่าที่คนจะรับได้
อ๋อฝน ผมว่าผมก็ทำงานให้คุณมานานแล้วนะ จะเป็นอะไรไหมถ้าผม อยากจะให้คุณโอนหุ้นให้ผม เออ ก็เผื่อในอนาคตผมจะได้มีหลักมีฐานใช้ของคุณในการแต่งงานไง คุณจะได้ไม่อายใครเขาจริงไหม
หน้าไม่อาย ได้สิ
เอ่อแล้วเราจะจัดการเรื่องโอนหุ้นกันวันไหนดีล่ะ
วันนี้ แต่หลังจากที่ฉันจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้คุณเสร็จก่อนนะ
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
แต่เย็นๆหน่อยนะคะ พอดีเราสองคนต้องออกไปคุยงานข้างนอก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ได้สิคะ ไม่มีปัญหา พี่อาจจะไปช้าหน่อยนะครับ พี่เดี่ยวอยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่บนเตียง เอ้ย อยู่บนโต๊ะทำงานนะคะ
อ้าว คุณบีมเหรอคะ ฉันอยากเห็นจังเลยค่ะ ว่าคุยงานกันยังไง
แน่ใจนะคะว่าอยากดู
แน่ใจค่ะ ฉันอยากดู
ได้ งั้นเปิดกล้องเลยนะคะ
ฝน ขอโทษนะที่มาสาย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเตรียมเอกสารเสร็จพอดี แต่ก่อนอื่น Happy Birthday ย้อนหลังนะคะพี่เดี่ยว มาร้องเพลงกันเถอะ Happy birthday to you
Happy
Happy birthday
birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
อธิษฐานสิคะพี่เดี่ยว
จ้ะ เฮ้ย เฮ้ย ฝนนี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมคุณทำกับผมแบบนี้
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ฉันทำได้มากกว่านี้อีก แล้วก็คลิปของพวกคุณสองคน ฉันจะเอาไปประจานในวันที่มีประชุมผู้บริหาร และนับจากนี้เป็นต้นไป เราไม่รู้จักกันอีก
ฝนฟังพี่ก่อน ฝนเป็นอะไรอ่ะ ฝนดูเปลี่ยนไปนะ ปกติไม่เป็นแบบนี้นี่ ฝนคนที่อ่อนโยนของพี่หายไปไหน
ฉันอยู่นี่
นี่มันอะไรกันอ่ะ
ฉันฟ้าเป็นพี่สาวของฝน พวกคุณจำใส่กะลาหัวไว้นะว่าน้องสาวของฉัน ไม่ได้มีเอาไว้ให้ใครรังแก เราไปกันเถอะฝน ในวันที่ประชุมผู้บริหารยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะ นั่นสิสนุกกว่านี้แน่
ฝนฝนเดี๋ยวก่อนฝนไม่นะอย่าทำพี่แบบนี้
บ้าเอ้ยนี่แกไม่ได้อะไรแล้วยังจะพาฉันซวยอีกแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ไหน
เอ้าบีมกลับมาก่อนสิแล้วจะทำไงต่อดีวะเนี่ยโอ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง